เก็บเอาภาพที่สนามบินวันนี้นะคะ 26 กรกฎาคมมาฝากค่ะ น้องๆวง IXFORM นะคะ นอกจากน้อง Luo Yizhou แล้ว เพื่อนๆทั้ง 8 คนก็ได้ มาที่สนามบินเฉิงตูนะคะ กลับไปที่ปักกิ่งค่ะ นี่น้องต้นซิงซิงนะคะกำลังเล่นกับน้องโยอยู่ โมเมนต์น่ารักมากๆอีกแล้วค่ะคู่นี้ค่ะ แล้วก็เป็นน้อง เหลียวจิ้นนะคะ พี่น้องอิงห้าวกับเรา คนแน่นมากเลยนะคะ น้องอิงห้าวก็ เดินฝ่าฝูงชน คนแน่นจริงๆค่ะ น้องซิงซิงนะคะ โดนเบียดแบบกระเด็นเลย โอ้โห นี่ก็เป็นน้องเสี่ยวเหลียนนะคะ เดินหล่อๆ เท่ๆ สบายๆ เห็นอาจารย์หลิวจิ้นไหมคะ อยู่ข้างหลังใส่หมวกนะคะ ชุดดำ นี่ก็เป็นอี้หางนะคะ โมเมนต์นี้นะคะ แฟนคลับบอกว่า เสี่ยวเหลียนหล่อมาก แล้วอี้หางก็หันมานะคะ แฟนคลับก็เลยบอกว่า อี้หางก็หล่อมากเช่นกัน <laughs> น่ารักมากเลยนะคะ แฟนคลับของทั้งคู่นะคะ
舞台宝石连淮伟，连淮伟，你太帅了！连淮伟真超级棒！走走，连淮伟白的发光，舞台欲霸连淮伟。
来来来，我撤啊！
孙亦航，孙亦航，孙亦航，下次见了，再见。